ลูกเดียวอาจจะตัดสินเลยครับ หยอดเข้าไปครับไพฑูรย์แล้วหวดลูกนี้เข้าไปเลยครับโอ้โห มาแล้วครับประตูแรกในฤดูกาลนี้ของปตทระยองครับในไทยพรีเมียร์ลีก จากรูฟิโนซานเชสครับกองหน้าชาวสเปน โอ้โหสะใจมากครับรูฟิโน โอ้แล้วก็แฟนๆระยองที่ตามมาเชียร์ครับ ดูครับจังหวะเบียดกันไพฑูรย์เทียบมา เปิดผ่านลีซังโฮมาได้นะครับแล้วไม่มีใครประกบเลยครับ รูฟิโนซานเชสตั้งป้อมยิงฉลับด้วยนะครับลูกนี้ ซัดไปแล้วฉลับ
วันนี้คอบอลไทยทั่วประเทศ มันกับศึกโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกได้แล้วทุกที่ทุกเวลากับ TrueVisions Anywhere บนมือถือ แท็บเล็ต และคอมพิวเตอร์ ชมสดสูงสุดถึง สิบ คู่ต่อสัปดาห์ ในราคาเพียง ห้าสิบ บาท หรือติดตามทีมโปรดของคุณทั้งฤดูกาล ชมสดทุกแมตช์เพียง ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ง่ายๆ คลิกสั่งซื้อที่ store dot truevisions dot tv แล้วดาวน์โหลดแอป TrueVisions Anywhere ก็ชมได้ทันที พิเศษสุดชมผ่าน Wi-Fi ได้ทุกเครือข่าย หรือ TrueMove H สาม จี Plus และวันนี้สนุกกับไทยพรีเมียร์ลีกยิ่งขึ้น ผ่านเกม TrueVisions TPL Manager เกมที่จะให้คุณสวมบทผู้จัดการทีม กับเหล่านักเตะไทยพรีเมียร์ลีกในฝัน พร้อมร่วมลุ้นของรางวัลทุกสัปดาห์ และรางวัลใหญ่อื่นๆ อีกมากมาย ร่วมสนุกได้แล้ววันนี้ที่ facebook dot com slash truevisions และ ดับเบิลยู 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 ดอท truevisionsgroup dot com.